สวัสดีครับพวกผมผมโจนะครับ วันนี้เราจะมาดูไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ เป็นเดือนต้อนรับตรุษจีนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จึงเลือกไพ่ชุดนี้ครับ China Tarot มาดูให้กับ ชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ สับไพ่และเริ่มดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมษดูดวงในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับ เรามาเริ่มจากใบแรกเรื่องการงานกันเลยนะครับ การงานได้ไพ่เดอะสตาร์นะครับ ก็เป็นไพ่ที่ดีมากสมหวังตามปรารถนานะครับ หรืออาจจะเป็นไพ่ฟ้าหลังฝนก็ได้ ถ้าที่ผ่านมามันยังแก้ไขไม่ได้การงานไม่ดี เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์จะมีทางออกสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็ทำให้ความฝันความปรารถนาเรื่องการงานสมหวังเป็นจริงนะครับ การเงินชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ได้ไพ่สิบเหรียญโอ้โหดีต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือ จะได้เงินได้ทองรับทรัพย์นะครับ ได้เงินก้อนใหญ่อาจจะได้โบนัสในเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นไปได้สำหรับชาวราศีเมษรวมทั้งมีโชคดีเรื่องทรัพย์สินใหญ่ๆอย่างอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ เรื่องความรักชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ ได้ไพ่หกดาบหกดาบหมายถึงการคลี่คลายปัญหาต่างๆ ถ้าคุณเคยมีความขัดแย้งกับคนรักเพศตรงข้ามที่ผ่านมานะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่สามารถหาทางออกแก้ไขสานสัมพันธ์ให้ดีได้ หรืออาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวไปทางน้ำนะครับ สุดท้ายเรื่องสุขภาพของ ชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ได้ไพ่เก้ากระทาเก้ากระทาหมายถึงว่าเอ่อต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ เอ่อท่านที่เคยเอ่อเจออุบัติเหตุบาดเจ็บมาก่อน หรือเป็นโรคประจำตัวที่อาจจะเพิ่งหายแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นการเตือนว่าอย่าทำอะไรหักโหมเพื่อซ้ำเติมให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาสุขภาพให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอ รับรองว่าสิ่งที่มันเคยเป็นปัญหาสุขภาพมันก็จะไม่เกิดซ้ำนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีเมษโชคดีในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ